ปีที่เราแบบว่าลามาไง ยังไงก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วพวกแบบว่าภาษาเก่งๆอะไรเงี้ยเขาก็
ใหม่ๆเนาะ
เพราะว่าเราไม่ได้โปรโมทไง
ถ้าเกิดบางคน ไม่ลาออกอะไร
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆเราก็ตั้งใจอยู่5 ปีอยู่แล้ว
ก็มาดูแลลูกเต้า
เพราะว่า นะคะ
ดูแลลูกดูแลเต้า
ใช่ค่ะ
อ่า
ติดกันก็ได้ติดกันก็ได้
ติดต่อก็ได้
แล้วไปทำธุรกิจอะไรต่อก็บอกเล่าต่อสิหลังจากลาออกแล้วคลอดลูกแล้วไปอยู่ที่ไหน
ก็ไปขายยาเป็นเถ้าแก่เนี้ย
มัวหน้าห้านนะ
ที่ไหน
ซุ้มขายยา
ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ส่งยาที่เป็น
ชื่อร้านฉัตรพงษ์ฟาร์มาแคร์
อ๋อ
ที่เป็นข่าวเมื่อกี้อ่ะที่จับได้เลย
ไม่ใช่
ไปรอซื้อ
ไปรอซื้อ
แหละก็ก็ดีอยู่แต่ว่า
แฟนหนูเป็นเภสัชเหรอ
อะไรนะ
แฟนหนูเป็นเภสัชเอาเหรอนึกว่าเป็น
ฉันพง
แบบไอ้นี่ด้วยกันการบินด้วยกัน
ใช่ เภสัชอยู่ที่บ้านแหละ
แฟนใช้แฟนใช้คนเดิมอยู่ไหมครับ
คนเดิมไหนคนที่เท่าไหร่
นั่นไง
คนที่เท่าไหร่
ให้ดูนิ้วหน่อยดูนิ้วหน่อย
อ่า
สี่
นี่แหละ
กูไม่เคยเห็นใครนับเลขสี่อย่างนี้
นี่แหละ
นั่นน่ะสิครับ
นี่แหละ
แล้วนับสามยังไงเอาทีนี้
สามแล้วมีไงสามสาม
ว่าไอ้เนี่ยเขา
นับสาม
ไปออมสามกี่นิ้ว
นับสอง นับหนึ่ง
ไม่ไง5 ปีสี่
เออนิ้วนางลงได้ยังไง มันเดี๋ยวนะ
เออว่ะมัน
นั่นแหละก็มาดี
มันก็ผิดมนุษย์มานานแล้ว
ได้
ผิดมนุษย์ตั้งนานแล้วนะ
ตั้งแต่นิ้วกูก็ผิดมนุษย์
มันนิ้วหรือหนอนด้วง
เอาปอน้อยได้กลับบ้านน้องเป้า
ไม่ค่อยไม่ค่อย
เออหมอชาญถามหาเลย เธอรู้จักกับอะไรนะจุลีรัตน์ศรีจำพัง
จำพังเลย
แกมาเป็นนักเรียนเรา
จำพลังไม่ใช่เหรอ
เราเล่นหาย
นึกว่าป้าน้อยน่ะไปอยู่กับเบลคนแรกอ่ะเขาจะอยู่กับเบลเบลไปอยู่เบลเป็นอาจารย์
ไปเป็นอาจารย์อยู่นครสวรรค์
สวรรค์
จมมับมุบมุบมุบ
จม
เลี้ยงลูกแล้ว
ในเฟซแบบจมอยู่ผู้เดียว
อยู่บ้านนอกนะแกมันก็โหยหาความศิวิไลที่ขอนแก่นแล้วไปอยู่ว่าบ้านนอกเกินอะไรก็ไม่มี
ไม่มี
วิทยาเขตก็วิทยาเขตแบบบ้านนอกอยู่
อยู่ใส่
เงินเดือนมัน13,000จริง
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยอย่าว่า
จริง
วิทยาเขตมัดซี
กลางป่ากลาง
เขาขยะรู้ไหมมอคออย่างนี้
มันพูดน่าสงสารมากแบบลมฝนมาเนี่ยมาที่นอน
ไม่มีน้ำไม่ไหล
ก็ได้หลายอยู่ได้หลาย
แบบต้นไม้ไม่มี
13,000ก็ได้หลายอยู่ได้หลาย
ไม่ตอนนี้เขาขึ้นเยอะแล้ว
หลาย
ขอปอตีเขา16,000และอันนั้นมปโท
ปโท
แกฉันทำงานมา7 ปีฉันได้14,000
เออดีแล้วแกก็มีเท่าแก่เลี้ยงเนาะ
เอ
บัวได้บรรจุไหมไปเข้าคิวกับเขาไหม
อ
วันนี้ล่ะค่ะที่ไปบรรจุ
อ๋อก็เลยไม่ได้ไป
เขาก็เลยไม่ให้บรรจุ เขาก็เลยไม่ให้บรรจุ
ไม่ก็เลยส่งเด็กไปแล้วเรียบร้อยไม่มีปัญหา
ส่งเด็กไปห้องข้างๆอีกนะไอ้ห้องอบเนี่ย
คนละ
ก็เลยไปเคลียร์แล้วเพราะเขาแค่เรียกชื่อเราไป
ชื่อ
ก็ไปส่งเอกสาร
นี่ฟันนี่จัดฟันแล้วใช่ไหม
เออว่ะเรียกกว่าเดิมเนี่ยอย่าไป
จัดแล้วเหรอ
ได้ เสียดายตังค์เฮียบอกว่าให้ไปทำใหม่ เพื่ออะไรวะเอาของใหม่
ให้ทำฟันปลอม
ทรมานกว่าเดิม
แต่เจ็บ
ทำใหม่ทำอะไรใหม่
มันต้องทำดอกลูกสองนะ
เสียดายเงิน
โรงพยาบาลเขาก็
เอาไว้เสริมให้ลูก
แต่ว่า
ส่งเดชะตา
น้องเพลงนี่จะได้ทำอยู่เพลง
อ๋อแล้วจ้ะ
โอ้เห็นใจอยู่ดอก
น้องเพลงก็เหยินเหมือนแม่เลยเนาะ
เดี๋ยวพ่อจะมาหาที่นี่
ไม่ปากมันอันนี้
แบบเจอเหมือนแม่มันไง
ปากเจอแต่ฟันเย็นเหมือนกันนะ
ดังไม่มีมา
เหมือนแม่เลย
เหมือนแม่อีกนั่นแหละ
เหมือนแม่เลย
ไม่ขึ้นดังแบบแบนเลยนะแกแบนแบบ
ทำไมไม่ปล่อยของพ่อ
เอาไม้แขวนเสื้อมาหนีบ
เอาของพ่อมันก็ได้นะลูก
เออเอาไม้แขวนเสื้อหนีบไว้
เพื่อนที่ไม่เคยเห็นเพื่อนที่ไม่เคยเห็นมิกจะเข้าใจว่าน้องเพลงเหมือนมิกเพราะเข้าใจว่าพ่อไม่มีดังแน่นอนที่ไหนได้
แม่มัน
แบนแบบ
ปากเจอแม่
แม่มันข่มตั้งแต่ข่มสามีต้องข่มยีนเด่น
คมยีนเด่นด้วยเออ
ยีนเด่นข่มสามี
ยีนเขาเด่นกว่า
ข่มสุดแน่
เขาไม่ข่มถึง DNA
ตอนแรกโตตอนแรกคลอดมาใหม่ๆโอ้ยผมไม่หยองหัวโตเริ่มแล้วตอนนี้
หยองใช่ไหม
เริ่มแบบเริ่มสลวยอันนี้ละงอนงามแบบ
แม่